สวัสดีค่ะ เจอกันยามเช้านะคะ ประมาณ สิบโมงเช้าแดดอ่อนๆ พาชมต้น มิกกี้เมาส์ สวยงามมากไม่มีเชื้อรานะคะ เพราะตั้งอยู่ในตำแหน่ง ที่พอเหมาะ ใส่กระถาง ทรงนี้นะคะ โดนแดดแล้วจะไม่ขึ้นรา พันธุ์นี้ชื่อ มิกกี้เมาส์ เอ่อทองนะคะ ออกเหลืองๆทองทอง ต่อไป ตัวใหญ่สีแดงนี้เรียกมิกกี้เมาส์นาคนะคะ นี่นะคะมิกกี้เมาส์นาค ส่วนอันนี้ต้นธูปนะคะ ปลูกข้างหลัง สวยไหมคะ เวลาขยายพันธุ์ เราก็ขยายพันธุ์ด้วยใบนะคะ โดย ตัดตรงข้อต่อโดยเอามือบิดก็ได้นะคะ ตรงข้อต่อหูมันนะคะ เอาไปปักในดิน ปักในดินแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะแตกเป็นหูกระต่ายเองนะคะเนี่ย มันจะแตกเป็นหูกระต่ายขึ้นมาเองนะคะ ปักในดินแบบนี้นะคะนี่แบบแบบอันนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกเป็นหูเดียว เป็น เป็นสองหูนะคะนี่เป็นสองหู เขาจะแตกเอง ต่อไปมาดูมิกกี้เมาส์เงินนะคะ สีขาวอันนี้ก็ใช่ ปลูกง่าย ใช้ดินธรรมดาก็ได้ ดินร่วนปนทรายนะคะ ดิน ต่อไปต้นนี้ เขาเรียกว่า ขอนไม้ เอ้ย ตุ๊กตาลายไม้นะคะ เหมือนสีทหารเลย ตุ๊กตาลายไม้ นะคะ สวยงาม สีเหมือนเสื้อผ้าทหารเลยนะคะ ตุ๊กตาลายไม้ ปลูกให้เขาตากแดดกำลังดีตอนเช้านี่จะไม่ขึ้นรา ส่วนต้นนี้น้ำดุมาก ชื่ออะไร ตุ๊กตา เขียวน้ำดุหรือชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ตั้งชื่อมันเองซะเลย ตุ๊กตาเขียว น้ำดุนะคะ การเพาะพันธุ์ก็เหมือนกันนะคะ ทุกต้นจะเอาเพาะพันธุ์ด้วย หักตรงข้อต่อนะคะ บิดเป็นได้หลายต้นเลยตรงรอยต่อ เอาไปปักชำแบบนี้นะคะ ปักชำก็เริ่มตั้งแต่ ข้อเดียว สองข้อ นี้สามข้อนะคะ อันนี้เป็นหูกระต่ายเลยนะคะ ใช้ใช้ระบบปักชำหมด นี่สามหู หูไหนต้นไหนยาวจะโชว์สวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะหักเป็นได้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นก็ได้นะคะ ต้นไหนยาวๆจะจะเอาไม้ค้ำให้มันตรงก็ได้ อุ้ยหล่นเลย หล่นเลยก็ นี่นะคะไม่ต้องตกกระจาย อันนี้ก็ปักลงดินเลยนะคะ หรือจะเป็นสองต้นก็ได้ โดนนิดเดียวหักเลย อ่าจะปักให้ดูนะคะ เวลาปักก็อาจจะขุดหลุมยาก เพราะตอนนี้ดินแข็งนะคะ เราก็เอาไม้ เอาไม้นำทางก่อน ไม้นำทางนะคะ เอาเอาแยกเป็นสองต้นซะ เอาไม้นำทาง เพื่อไม่ให้ต้นช้ำนะคะ หลังจากนั้น ก็ปักลงไปแยกเป็นสองต้น นี้ได้ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่ง ส่วนอันนี้มีหนามด้วยอันบนจะมีหนาม ได้อีกต้นหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้สัก สามสี่วันหรืออาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยรดน้ำนะคะ เขาก็จะออกรากเอง ปลูกง่ายได้นะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วย